สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปฐมบทแห่งความปั่นป่วนในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ โลกที่ดูเหมือนสงบสุขกลับถูกพลิกผันด้วยเหตุการณ์เล็กๆ แต่ทรงพลัง นั่นคือการลอบสังหารอาร์คดยุกฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์ มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรีย-ฮังการี ณ กรุงซาราเยโว เหตุการณ์นี้เปรียบเหมือนก้อนหินที่ตกลงในสระน้ำ ทำให้คลื่นความขัดแย้งแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ออสเตรีย-ฮังการีมองเซอร์เบียเป็นต้นเหตุและประกาศสงคราม ทว่าเรื่องกลับไม่จบแค่นั้น เพราะพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายโดนดึงเข้าสู่สงครามราวกับโดมิโนที่ล้มระเนระนาด ยุโรปถูกแบ่งออกเป็นสองค่ายใหญ่ ฝ่ายพันธมิตรนำโดยอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซีย ขณะที่ฝ่ายมหาอำนาจกลาง มีเยอรมนีและออสเตรีย-ฮังการีเป็นตัวเอก สงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้ระหว่างกองทัพ แต่ยังเต็มไปด้วยความโหดร้ายของสงครามสนามเพลาะ ทหารหลายล้านคนต้องใช้ชีวิตอยู่ในหลุมดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยโคลนและความสิ้นหวัง เสียงปืนกลและระเบิดดังสะท้อนกลางสนามรบ ความเงียบงันในช่วงกลางคืนถูกแทนที่ด้วยเสียงร้องของผู้บาดเจ็บ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเปรียบเสมือนเวทีทดลองอาวุธยุคใหม่ รถถังที่คลานไปตามสนามรบกลายเป็นภาพที่น่าทึ่งและน่ากลัว แก๊สพิษถูกใช้เพื่อสร้างความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น ขณะเดียวกันท้องฟ้าก็ถูกยึดครองโดยเครื่องบินที่เริ่มมีบทบาทสำคัญในสงคราม เครื่องบินไม่ได้แค่ลาดตระเวน แต่ยังนำระเบิดไปโปรยใส่ฝ่ายศัตรู ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามในฝ่ายพันธมิตร หลังจากที่เยอรมนีโจมตีเรือพาณิชย์และส่งจดหมายลับให้เม็กซิโกโจมตีสหรัฐ การเข้ามาของอเมริกาเหมือนสายลมที่พัดเปลี่ยนสนามรบ ฝ่ายพันธมิตรเริ่มกลับมาได้เปรียบ และในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เยอรมนีก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป วันสงบศึกถูกประกาศในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หลังสงคราม โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จักรวรรดิใหญ่ๆอย่างออสเตรีย-ฮังการีและออตโตมันล่มสลาย ระบบเศรษฐกิจของยุโรปพังทลาย หลายประเทศเกิดขึ้นใหม่บนซากปรักหักพังของจักรวรรดิเดิม สนธิสัญญาแวร์ซายในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า บีบบังคับให้เยอรมนีรับผิดชอบต่อสงคราม และชดใช้ค่าเสียหายมหาศาล ความคับแค้นใจในสนธิสัญญานี้กลายเป็นเชื้อไฟสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ใช่แค่บทเรียนของความสูญเสีย แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าการทะเยอทะยานของมหาอำนาจสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นสมรภูมิแห่งความสิ้นหวังได้เพียงในพริบตา